สวัสดีครับยินดีต้อนรับเราสู่รายการโมวาพอดแคสต์นั่นเองนะครับวันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่าการทำสมาธิคู่มือของการเป็นผู้เชี่ยวชาญสำหรับผู้เริ่มต้นนั่นเองนะครับในตอนที่ 81 สิ่งที่ต้องมองหานะครับผมพูดเกริ่นไว้เกี่ยวกับปัญหาความใคร่นั่นเองนะครับจักระกระดูกสันหลังเนี่ยสัมพันธ์กับความหลงใหลในเรื่องเซ็กส์นะครับหากจักระนี้ไม่สมดุลอาจจะ นำไปสู่ปัญหาเรื่องความต้องการทางเพศได้นะครับการขาดความรู้สึกทางเพศอาจ เกิดจากความไม่สมดุลของอารมณ์ หากอารมณ์ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจหรือพลังงานทางเพศลดลงนะครับควรใช้คริสตัลการเน็ตสีแดงหรือฟอร์ออนไลน์นั่นเองนะครับ ความยากลำบากในการทำสมาธินะครับมีคริสตัลหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับที่ท่านฟังสามารถใช้เพื่อปรับปรุงสมาธิและความสามารถในการจดจ่อกับคุณได้นะครับคาเลเนียเนี่ยช่วยให้จิตใจของคุณเนี่ยไม่ฟุ้งซ่านนะครับและขจัดความคิดที่ไม่ต้องการออกไปจากใจของคุณเองนะครับในขณะที่สควอชช่วยให้เกิดความชัดเจนคุณยังสามารถช่วยปรับปรุงสมาธิและสมาธิของคุณได้ด้วยการใช้สควอชอมาทิส พาฟินลาซูลี ซินลินนะครับและอัมพันเป็นคริสตัลที่เกี่ยวข้องกับจักระตาที่3นะครับและจักระลำคอเองนะครับซึ่งทำให้คุณเนี่ยมีสมาธิได้ยากนะครับ หากพลังงานในจักระเหล่านี้เนี่ยไม่สมดุลนะครับคุณสามารถปรับปรุงได้นะครับ เพิ่ม สมาธิด้วยความตั้งใจของคุณด้วยการใช้คริสตัลที่ถูกต้องเพื่อขจัดสิ่งอุดตันในจักระเหล่านี้เองนะครับคุณจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการรักษาและการปรับสมดุลพลังงานในจักระด้วยคริสตัล ทีนี้ครับมาดูวิธีการต่างๆที่คุณสามารถนำมาใช้ในการรักษาสุขภาพกายและสุขภาพจิตและอารมณ์ของคุณกันดีกว่านะครับในบทที่7แล้วครับการเลือกคริสตัลของคุณนะครับมีหลายวิธีในการเลือกคริสตัลครับเราพูดคุยกันไปแล้วว่าคริสตัลคือตัวกำหนด เลือกคู่ครองของคุณนะครับ แต่คุณยังมีความรับผิดชอบในการรู้ว่าคริสตัลกำลังเรียกคุณอยู่หรือไม่นะครับในการเลือกอย่างถูกต้องเนี่ยคุณต้องคุ้นเคยกับ อาการที่คุณกำลังรักษาเป็นอย่างดีนะครับการรู้เจตนาของคุณจะช่วยชี้นำของคุณไปสู่ในทิศทางที่ถูกต้องนะครับและช่วย ให้คริสตัล สามารถนำความ การรับรู้ ถึงพลังของคุณได้นะครับคุณสามารถเลือกคริสตัลได้ตามลักษณะตามที่ปรากฏต่อสายตาของคุณเองนะครับคริสตัลเนี่ยมักจะดึงดูดผู้คนด้วยความงามตามธรรมชาติและสีสันที่สดใส หลังจากที่ดึงดูดหัวใจดึงดูดใจใช่ไหมครับเบื้องต้นนี้คุณจะเริ่มสังเกตเห็นสมบัติอื่นๆของคริสตัลของแท้นะครับ บางครั้งเนี่ยคริสตัลเนี่ยอาจจะมาหาคุณโดยที่คุณไม่ได้ต้องทำอะไรเลยนะครับคุณอาจจะได้รับคริสตัลเป็นของขวัญหรือคุณอาจจะได้พบกับคริสตัลที่ไหนสักแห่งในบ้านก็ได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะได้คริสตัลมาครอบครองอย่างไรนะครับก็ทำตามสัญชาตญาณของคุณนี่เป็นวิธีที่ดีที่สุด ในการรู้แน่ชัดว่าคริสตัลนั้นเหมาะสมกับจุดประสงค์ของคุณหรือไม่ คุณอาจจะไม่รู้แต่คุณมีสัญชาตญาณธรรมชาติในการตัดสินใจเลือกสิ่งนี้อยู่แล้วนะครับเมื่อคุณดึงดูด ไปที่คริสตัลชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะครับปล่อยให้มันดึงดูดคุณเข้าไปนะครับแล้วก็หยิบมันขึ้นมาและถือไว้ในฝ่ามือของคุณ ปิดตาและจดจ่อกับพลังงานทั้งหมดของคุณนะครับใน ของคุณไปที่การรู้สึกถึงแรงการสั่นสะเทือนและการปล่อยการเชื่อมโยงกับแรงสั่นสะเทือนนั่นเองนะครับภายในตัวของคุณเองนะครับในขณะที่คุณถือมันอย่าแปลกใจหากคุณเริ่มเห็นภาพในใจ คุณอาจจะเห็นภาพสีสันสาดส่องหากคุณเชื่อมโยงกับมันอย่างหนาแน่นนั่นเองนะครับหากคริสตัลชิ้นนั้นไม่ใช่คริสตัลที่เหมาะสมกับคุณคุณจะรู้เองเลยครับว่าคุณรู้สึก อย่างแรงกล้าว่ามีบางอย่างผิดปกตินะครับคุณอาจจะไม่สามารถเชื่อมโยงกับแรงสั่นสะเทือนของมันได้นะครับ คริสตัลที่คุณเลือกนั้นมีปริศนาเฉพาะตัวของคุณนะครับเรารู้จักพวกมันแต่บ่อยครั้งไม่เข้าใจมันอย่างถ่องแท้นะครับมีการกล่าวว่าคริสตัลเนี่ยจะอยู่กับ คุณตราบเท่าที่คุณต้องการพลังงานจากพวกมันนะครับหลายๆท่านครับหลายๆคนอาจมักจะรายงานว่าคริสตัลของพวกเขาเนี่ยหายไปอย่างกระทันหันหลังจากที่พวกเขาบรรลุจุดประสงค์ของตนแล้วนะครับ เหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยได้กลับมาอย่างโลก จากที่พวกเขามานะครับอย่าแปลกใจเลยว่าถ้าพบคริสตัลของคุณหายไปหลังจากที่ใช้ไประยะหนึ่งนั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ สัญญาณ ว่าคุณได้รับการรักษาบรรลุจุดประสงค์แล้วหรือตอนนี้คุณมีจุดประสงค์ใหม่อีกคนหนึ่งนะครับคริสตัลจะเหมาะสมสำหรับ คนที่เหมาะสมจริงๆนะครับซื้อคริสตัลที่ไหนดีนะครับมี3วิธีในการเลือกซื้อคริสตัลนะครับหลายคนเนี่ยซื้อผ่านเว็บไซต์ออนไลน์เพราะราคาถูกกว่าการไปซื้อคริสตัลหายากจากร้านจริงๆนะครับอย่างไรก็ตามครับการซื้อของออนไลน์มีข้อเสียเยอะมากนะครับปัจจัยสำคัญประการหนึ่งในการเลือกคริสตัลที่เหมาะสมก็คือเชื่อมโยงทางกายภาพกับคริสตัลได้ยากนะครับการซื้อออนไลน์ทำให้คน ทำไม่ได้นะครับนอกจากนี้คุณไม่สามารถระบุได้เลยว่าคริสตัลของแท้หรือของปลอมหรือ ไม่มีใบเซอร์หรือรับรองไม่ได้นั่นเองนะครับ ไม่ได้หมายความว่าตัวแทนจำหน่ายออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยจะหลอกลวงนะครับแต่ก็มีตัวแทนจำหน่ายจำนวนมากที่ผลิตคริสตัลจำนวนคุณภาพสูงจากร้านค้าออนไลน์นะครับและยังมีผู้คนจำนวนมากที่ไวต่อสัญชาตญาณอย่างมากนะครับและสามารถเลือกคริสตัลที่เข้ากัน ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ได้เพียงแค่ดูรูปภาพนะครับผ่านจอคอมพิวเตอร์นะครับเมื่อเวลาผ่านไปครับคุณจะได้รับทักษะและความสามารถนั้น แต่สำหรับการซื้อคริสตัลชิ้นแรกของคุณเนี่ยอาจจะเป็นการดีที่สุดในการใช้แนวทางสัมผัสได้นะครับมากกว่าเพื่อเลือกคริสตัลที่เหมาะสมของคุณนะครับ อีกหนึ่งวิธีก็คือการซื้อคริสตัลการไปร่วมงานอีเวนต์ต่างๆนะครับงานแสดงหินนะครับอันที่จริงเนี่ยเป็นวิธีที่ดีเยี่ยมนะครับในการหาคริสตัลที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับซึ่งมีรูปร่างลวดลายที่แตกต่างนะครับผมได้คริสตัลชิ้นแรกจากงานนี้แหละนะครับแล้วก็เมื่อซื้อคริสตัลประเภทนี้ครับโปรดจำไว้ว่าคุณกำลังซื้อสิ่งของที่ถูกคนหลายร้อยหลายหลายหลายพันล้านคนเนี่ยสัมผัสก่อนที่จะมาถึงคุณนะครับสิ่งนี้จะส่งผลต่อพลังงานที่คริสตัลเปล่งออกมานะครับดังนั้นคุณอาจจะต้องใช้เวลากับมันนั้นสักหน่อยก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ สุดท้ายแล้วครับท่านฟังสามารถซื้อผ่านร้านค้าได้จริงนะครับมีร้านค้าเฉพาะทางมากมายนะครับที่จำหน่ายคริสตัลคุณภาพสูง ในระดับส่วนบุคคลร้านค้าเหล่านี้อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้น เนื่องจากเจ้าของหรือพนักงานร้านเหล่านี้อาจจะมีความรู้เฉพาะทางที่สามารถช่วยแนะนำได้นะครับ ท่านฟังสามารถเลือกได้อย่างถูกต้องนอกจากนี้ยังช่วยให้คุณตรวจสอบหินได้อย่างใกล้ชิดและใช้เวลากับมันนานขึ้น ดังนั้นคุณจึงต้องมั่นใจได้ว่าคุณกำลังเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณเองนะครับ ผมไม่เคยซื้อคริสตัลออนไลน์เลยนะครับผมขอยอมรับประมาณนี้นะครับทีนี้ครับการเลือกรูปทรงคริสตัลนะครับนอกจากนี้คุณควรใส่ใจกับรูปร่างของคริสตัลที่คุณเลือกด้วยนะครับแม้ว่าคุณสมบัติของการรักษาภายในคริสตัล จะคงที่ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างใดก็ตามนะครับแต่ประสบการณ์ที่คุณได้รับเมื่อเชื่อมต่อกับคริสตัลอาจจะแตกต่าง กันออกไปนะครับ ทีนี้ครับ แต่ประสบการณ์ที่คุณได้รับเมื่อเชื่อมต่อกับคริสตัลเนี่ยอาจจะแตกต่างกันออกไป เนื่องจากรูปร่างของคริสตัลมีรูปร่าง ของคริสตัลหลายแง่มุมที่คุณควรทราบนะครับ ซึ่งจะช่วยให้คุณเนี่ยตัดสินใจได้ว่ารูปร่างใดเนี่ยเหมาะสมกับคุณตามความต้องการที่มากที่สุดนะครับ ทีนี้ครับในส่วนนี้ครับผมจะมาพูดทิ้งท้ายไว้ก่อนในเรื่องของจุดนะครับ จุดคริสตัลเนี่ยคือคริสตัลที่มีพลังงานเข้มข้นนะครับ และสามารถส่งผลขยายพลังงานได้หลายวิธี คุณสามารถเลือกจุดคริสตัลเพื่อโฟกัส พลังงานเข้าในด้านใดด้านหนึ่ง และหัน เข้าหาคุณและหันออกด้านนอก โดยโฟกัสพลังงานออกไป จุดที่เป็นหนึ่งในคริสตัลเริ่มต้นที่ดีที่สุด เนื่องจากสามารถควบคุมพลังงานได้ง่ายดายและนำพลังงานไปอย่างที่คุณต้องการได้ด้วยนี่นะครับ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ผมรักท่านฟังอย่างไร้เงื่อนไขจริงๆครับ และจะรักตลอดไปขอบคุณไปถึงพลังงานที่สร้างสรรค์นะครับ พลังงานในแง่บวกเชิงบวก ขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่ที่คอยสนับสนุนผมมาโดยตลอด ขอบคุณไปถึงญาติพี่น้องของผมนะครับ ที่คอย คิดในแง่ดีและเพิ่มพลังงานบวกตลอดเวลานะครับ ขอบคุณไปถึงสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตสิ่งที่สัมผัสได้และไม่ได้นะครับ ในทางบวกเชิงบวก พลังงานบวกนะครับ ความถี่เชิงบวก มิติต่างๆเชิงบวกทั้งหมดเลยนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณไปถึง ท่านฟังทุกท่านที่น่ารักนะครับ ทุกท่านเลยทีเดียวนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆครับ